สวัสดีครับ วันนี้พามาชมโคกหนองนาหนองอีโลนะครับ ก็ริมริมคลองไส้ไก่นะครับ เป็นพื้นที่ ริมตลิ่งแล้วก็ปลูก พวก หญ้านะครับหญ้าเนเปีย แล้วก็พวกต้นไม้นะครับ ต้น กล้วยนะครับ มะขามเทศ สีชมพูนะครับ ตรงนี้ พามาดูเรื่อยๆนะครับ เราก็ปลูกหนึ่งเราได้กินนะครับมะเขือพวงเนี่ยกินตลอด นะครับ แล้วก็ มะเขือพวงพันธุ์ไร้หนาม แล้วก็ปลูกพวกมะขามเทศ ปลูกกล้วยประดับนะครับ กล้วย เสือพานนะครับ แล้วก็ริมตลิ่ง เราก็จะมีหญ้าเนเปียนะครับ ตัดไปให้วัวเป็นอาหารวัว นะกิ่งไหนที่ มะขามเทศ เราตอนได้เราก็ตอนขยายไปเรื่อยนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ลงไปดูด้านล่างเนี่ย ก็จะเป็นพวกข่านะครับ ข่าแล้วก็ตะไคร้ครับที่ปลูก ข่าตะไคร้แล้วก็น้อยหน่านะครับ แล้วก็ด้านริมเลยนะ ก็จะมี หญ้าเนเปียครับ แล้วก็ มี สะเดานะครับ พามาชม ครับ นี่ก็กิ่งสะเดาครับที่เราตัดมาจากต้นแล้วก็มาปลูกนะครับ ยังไม่แตกยอดนะครับ นี่ก็หญ้าครับหญ้าพันธุ์ท้ายเขื่อนนะครับ ท้ายเขื่อนใบเขาจะยาว แล้วก็เรียวนะครับ ใบเขาจะ โค้งลง หญ้าไอใบเขาจะเยอะกว่านะครับ เยอะกว่าหญ้าเนเปียธรรมดา ยาวกว่าธรรมดานะครับ ฝั่งนี้นะครับมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น บนคันก็จะเป็นหญ้าแฝกนะครับ ข้างล่างก็เป็นฝักเป็นบ่อนะครับ กล้วย ก็เริ่มโตนะครับ กล้วยพระเทพ กล้วยเตี้ย เราก็จะปลูกต้นไม้ไปนะครับรอบๆบ่อ จุดประสงค์ก็หนึ่งการดินพังทลาย สองเราก็ได้จะได้ผลผลิตนะจากพืชที่เราปลูก ครับ ก็ได้การขยายพันธุ์นะครับ เป็นผลพลอยได้ของเรา นี่กระเจี๊ยบนะครับ กระเจี๊ยบแดง หญ้าแฝกที่เราตัดไปก็เริ่มเริ่มงอกครับ เริ่มเกิดแล้ว นี่กระเจี๊ยบเขียวนะครับ กระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบแดง กระเจี๊ยบแดงก็ยอดเขาก็ จิ้มน้ำพริกครับ เอามา กินได้นะครับ ประโยชน์ก็เรื่อง ลำไส้กระเพาะนะครับ เพราะว่ามันเป็นเมือกนะครับ ดีครับ สุขภาพดี เขียว เขียวเขียวก็เหมือนกันนะครับ ตามมาชมตามคันนะครับ ฝั่งนี้เราก็จะปลูกกล้วยสลับกับมะม่วงครับ กล้วยสลับกับมะม่วง ไว้ขยายพันธุ์ แล้วก็แซมไปด้วยพวกไม้ประดับโกศลนะครับ สวนเราปลูกไปขยายพันธุ์นะครับ คาดว่าอีกสักสองปีนะครับ ก็จะ มีร่มเงาร่มรื่นกว่านี้นะครับ นี่เป็นมะม่วงแอปเปิลนะครับ อาร์ ทู อี ทู นะครับ แถบข้างล่างก็จะเป็นหญ้านะครับหญ้าเนเปียที่ตัด ตัวนี้เป็น ลำไยขาวเวียดนามครับ หรือขาว หอมใบเตยนะครับ นี่เขาก็ออกดอกนะครับ เม็ดเขาเล็กมาก เนื้อจะหวานหอมเหมือนใบเตย นะครับ ใบเขาก็สีขาว ออกดอกเก่งครับ ตัวนี้ ก็จะมีหม่อนนะครับที่ปลูกไว้ นี่หม่อนก็มี ชบาเมเปิ้ลครับ ตัวนี้เก็บ ไว้ทานใบทำเป็นสลัดหรือ เราทำตากแห้งครับมาเป็นชานะครับเป็นชา ชา โอ้ ดูกาหลงก่อนเนาะกาหลงนี่กาหลงครับเป็นดอกไม้ครับ กาหลงดอกสีขาวนะครับ เป็นไม้ดอกไม้ประดับ ส่วนตัวนี้โอเคครับเป็นเชอรี่นะครับเชอรี่เชอรี่ก็ กินได้ครับ ตัวนี้รสชาติเปรี้ยว ไม่มากนะครับ แล้วก็ บางคนก็จิ้มกับเกลือบ้าง พริกป่นบ้างครับผมแต่ อยู่สวนนี้ก็เด็ดกินได้เลยครับ นะครับสุกๆนั่น ปลอดสารพิษหมดนะครับ น่ากินครับน่ากินเชอรี่ ครับก็นี่ก็ตอนนะครับตอน ตอนไว้ขยาย ยังไม่ออกรากครับที่ออกรากตัดไปแล้ว ครับก็ให้ผลผลิตดกนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ครับโคกหนองนาหนองอีโรนะครับสวัสดีครับ